ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เป็นจังไหนเนาะพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับ วันนี้มาอย่างแอดติ มาตามตัวเลขและแนวทางของเจหนิงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กับสวัสดีพี่น้องปองไป แฟนคลับแฟนช่อง <coughs> สวงขึ้นมาจะหน่อยพี่น้อง หมู่บ้านนี่ไงทองปังงังพี่น้องเอ้ยหลายขู่หลายคนก็ ดีใจน้ำพ้นถือแต่ว่ากะ สู่ไหมครับพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางงวดประจำวันที่1สิงหากันยาสิงหาเนาะ สิงหา2565ตัวเลขและแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้มาอย่างแอด มื้อนี้มาตามตัวเลขและแนวทางเจหนิงครับมาแสดงความดีใจนะเพิ่นนั่งตัวเลขของเพิ่น กะ ช่วงสุดท้ายท้ายสุดโค้งแอดบ่ได้มาเฮ็ดน้ำเพิ่นพี่น้องแต่ว่าช่วงตองวัดมาอยู่ ช่วงตองวัดลง แล้วก็โค้งสุดท้าย536 5 653ก็มันเข่า3มันเข่า53เนาะพี่น้องเนาะกับตัวเลขมื้อนี้ก็เลยแนะนำนำพาทุกท่าน มาฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาว่าเพิ่นฝันตองวดไป ตีหนิงเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้พี่น้อง มา เฮ็ดดาวเรือง ปลูกดาวเรืองนี่เป็นละครับ เป็นจีดาวเรืองแหละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมาผู้มาบอกครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดนี้เลยสิมาตามต่อครับพี่น้อง FC จะ แสดงความเอาตัวทุกเลขทุกนั่นมันมีความเสี่ยงพี่น้องตัวเลขและแนวทางทุกตัวมีเขามีหลุดเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็ดีใจนำสุขุสุคนหลายคู่หลายคน ที่ตัวเลข มีโชคท่านไว้บ่มีโชคสู่ต่อครับพี่น้อง กะงวดนี้มาตามต่อกันสำหรับงวดวันที่1สิงหา ก่อนจะไปชมคลิปนั้นพี่น้อง FC ทุกท่านขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยได้มาเด้อพี่น้องเด้อ กะ ตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านฟังเพิ่นเบิ่งหาเพิ่นฝันดีๆงวดนี้มาตามต่อครับตัวเลขและแนวทางของเจนิงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กำลังเฮ็ดผลกำลังปลูกดาวเรืองครับพี่น้อง พี่น้องกำลังปลูกดาวเรืองครับ เจ้าหน่อยสิได้เป็นเจดาวเรืองเลยพี่น้องคุณ กำลังปลูกดาวเรืองครับพี่น้องผู้มาบอกเป็นวันที่ผ่านมา เข้าหา3ครับพี่น้องวันนี้เลยมาตามต่อสิเนี่ย วันนี้เพิ่นฝันไป เฮ็ดหน้าที่ต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากหมู่บ้านนี่เรียกบ่ถือพี่น้องเอ้ยพี่น้องหมู่บ้านนี่ไปหาเห็ดพี่น้อง ไปหน้าซื่อๆจะไปได้เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวพอได้แกงแรงหมู่บ้านนี่พี่น้อง แต่พ่อได้แกงหรอกครับกระเซ็ถังเย็นตู้เย็นไว้หั่นละเพราะท่านได้แกงมื้อแรงสิไปหาเติมพี่น้อง มื้อแรงสิไปหาเติมกัน ให้มันได้จังหมอนึง มานำตัวเลขและแนวทางของเจหนิงสกอนพี่น้อง FC ทุกท่านงวด วันที่1สิงหาตัวเลขเพิ่นจะออกมารูปแบบใดพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ให้ FC ทุกท่านเข้าไปฟังพร้อมๆกันเนาะ ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำเนยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปเบาหลายสียายห่างพี่น้อง FC ทุกท่านเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
พี่นิ้ง
นะครับ
ะ
สวัสดีครับเจหนิง
เป็นจังใดเนาะถือกหลายบ่บังหันน่ะ
ครับ โอ้
<chuckles> นิดหน่อยพอดีพอดีจ้ะ
ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับเด้อแสดง
ดีใจ
ค่ะ
ความยินดีนำครับดีใจ
นำเด้ อ
ค่ะ
นำครับ ผู้ที่โชคดีเนาะครับเนาะ
อัน งวดที่แล้วพี่หนิงไปได้โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ฝันว่ายังไงนะวันนั้นน่ะ
ย้อนความเนาะก็คือที่ฝันว่าวันนั้นที่คุยว่าจะเลี้ยงภูมิแต่ก็
ค่ะ ใช่
อืม
เลยพอตอนเย็นก็เลย
ใช่
ไปฝันว่ามีผู้หญิงแก่ที่ว่าใส่ชุดแบบเป็นสีขาวแล้วก็อุ้มไห
อืม
อ่า
อ๋อ
อุ้มไหมาแล้วก็มาชี้ทะเบียนมาถามว่ารถทะเบียน 536นี้ใช่รถเราไหม
อืม
อ่า
อืม
จ้ะ
อืม
ก็พูดย้ำอยู่นั่นแหละก็เลย อ่านี่แหละตาม
แล้วและที่จริงแล้วทะเบียน536นี่ใช้รถเราไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะทะเบียนเรา4848 <chuckles>
ไม่ อ๋ออืม
อ่า เพิ่นมาย้ำมื้อนั้นปล่อย4848มันบ่แม่น
ก็
เออ
เพิ่นเลย
เออ
ค่ะ
มาย้ำ
เพิ่นเลยมาย้ำใหม่อืม
มาย้ำอีก ขนลุกอีกแล้ว
เพิ่นว่า
เออ
<chuckles>
นั่นขนลุกภูมิอยู่ที่ปลูกดาวเรืองเ
อ๋อ
ค่ะ
พิ่นมาเซาเด้นี่
โอ๊ย ขนหัวลุกยาบๆเลยแสดง
เพิ่น
จ้ะ
ว่าเพิ่น
มาเซาเด้
โอ้
มาแล้วเดะนี่
ค่ะนี่อืม
ดูขนแขนแบบ
เออๆ
เออ
ขึ้นเยอะเลยนะคะไม่ใช่
โอ้
เออ
พูดเล่น
ย
เออ
น่ะดู
จริงๆด้วย
เอ๊เห็นบ่ครับ
ดิ
FC ครับอืม
โอ้ยอีหลีอีหลี
แบบ
อืมพอสวัยก็ขนหัวลุกตั้งเสิบเริบอยู่ครับบาดนี้
สองแขนเลยนะคะ
ไหนพี่หนิงขอดูหน่อยเอามาใกล้ๆ
ว่าไหวมีคนหัวบ่ครับ
ขนหัว <chuckles>
หน่อยโอ้
ลุกสองแขน
ตั้งสวบโลด
ซูมซูมซูมพี่
แล้วค่ะ
โอ้นะครับพอเว้าถึงย่าย่าก็มาต้องทันทีเลยครับ FC ครับ
น้อง แสดงว่าภูมินี่ฮักพี่หนิง
ค่ะ
อืมแม่
อืม
นๆๆ
เพราะว่าคิดตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยที่มาบุกเบิก
โอ๊ยขนหัวลุก
อืม
ถางป่าแล้วก็ให้รถไถมาไถก็คือคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าท่านให้โชคให้อะไรถ้าแบบว่าเออช่วยหนุนช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม อืม
เราตั้งใจว่าจะเลี้ยงแล้วก็เอาเหมือนกับ
อ๋อ
ปรึกษาหลวงปู่ว่าจะเอา พระมาสวดด้วยเลี้ยงพระด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมปู่คำตานี่บ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อปู่คำตาสิมาสวดให้วัดโนนจำปานี่ล่ะ
อืม อ๋อคือว่าจะเลี้ยงนี่เราได้วันหรือยัง
วันนี้เดี๋ยวรอปู่กลับมาจากต่างจังหวัดก่อนค่ะก็คือ
อ๋อครับๆ
อืม
เดี๋ยวจะปรึกษาปู่
ก็จะต้องปรึกษาทีหนึ่ง
ปรึกษาปู่
ค่ะ
อา
ก่อน
เพราะว่าภูมิที่นี่รู้สึกว่าอยู่แล้วอบอุ่นรู้สึกว่าดีอะค่ะ
อ๋อจ้ะๆๆอืม
โอ้ เพิ่นมาอยู่ครั้งงวดแรกก็ถือเลย
แม่นๆๆอา
ค่ะ
มาทำอะไรนะพี่หนิง
มาทำสวนดาวเรืองค่ะ
โอ้ตอนนี้กำลังปลูก
อืม
ใช่ค่ะ
ลงหลุมแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมโอ้นี่บ่อัน
จักหน่อยก็สิได้มาซื้อดอกดาวเรืองแม่นเจ้าอย่า
คู่ดาวเรืองตินี่
ค่ะ
เหยียบเด้อพ่อ
โอ้โอ้เกือบไปตั้งโอ้นี่บ่แม่นๆบ่แม่นบ่นี่
<chuckles> เดี๋ยวจะลงมะลิด้วยค่ะ
แม่น
อ๋อทำไมไม่ห่างศอกหนึ่งอะ
<chuckles> มือใหม่ค่ะ <laughs>
มือใหม่เหรออ๋อที่จริงแล้วห่างศอกนะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
อืมที่
ประมาณซ้ำนี่
นี่ มันดอกเล็กไง
ถามผู้ปลูกขาย
มันประมาณอยู่เท่านี้อยู่เออนั่นน่ะ ผู้คำนวณถามผู้คำนวณ
ถามผู้ปลูกขาย
อย่าฟ้าวเถียงกันฟังตัวเลขก่อนเนาะเอาตัวเลขก่อนนะครับ
โอ้อันได้ต่องวดไปค่ะเจหนิง
ต่องวดยังตอนนี้ยังไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อืม
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิด
อ๋อเป็นวันเกิดเดือนเกิด
เป็นวันเกิด
จะครบ
ประมาณวันที่22นี้ก็จะเป็นวันเกิดจะอายุ43 ปี
วันที่ 22สิฮอดนี่
อ๋อ เอาเกิดปีไหนถึงอายุ23
ปีมะแม่22ค่ะ
2522
ใช่ค่ะ
อืมไม่ได้
2522ครับ FC ครับ
วันที่22
วันที่22อีก
พศก็ลงท้าย22
โอ้พศก็ลงท้าย22
ค่ะ
อายุ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
จักปีกว่าค่ะ
43เต็มค่ะวันที่22
43 ปี
43
นี้
4322 25 4322ครับ FC
แมน
อืม
งามอยู่เด้อละเลข
งามงามครับ
อาจสิเป็น
เหยียบดาวเรืองเขาด้วย
กับเขาวไร่วัดกวนก็ได้เนาะ
เออแมนแมน
พี่หนิงเข้ามากี่งวดแล้วครับผม ที่เน้นๆมาเนี่ยที่ตั้งแต่นับมาเนี่ย
ค่ะ ถ้าเน้นๆมาก็คืองวดที่เราไม่ออกสื่อก็มีเนาะ
ครับผม
อืม
หลายงวดอยู่ได้อพี่น้อง
จ้ะ ก็ประมาณ3งวดไหม
สามงวดงวดนี้งวดที่สี่นะครับเนาะ
3งวด
จ้ะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ภูมินี้ดีจริงๆนะ
โอ้ ครับ
มาปุ๊บก็ให้โชคเลยเนี่ยอืม
ใจดีค่ะ
อืมอืมแม่ย่าหรือว่าแม่ย่า
เป็น เหมือนแม่ย่าเนี่ยแหละ
เป็น
อ๋อ
คนแก่
เหมือนแม่ย่า
อืมๆ
คนแก่สูงใหญ่เหมือนคนแปดศอกสมัยเก่าอะค่ะ
อ๋อโอ้นี่ขนาดเราสัมผัสเห็นนะครับ FC ครับ
แต่ว่าข้างหลัง พี่นิ้งนี่ต้นโพต้นนั้นเนาะ
อืม อืมแม่นอยู่
ใช่ค่ะ
สิข้างใต้ต้นโพสิมีพญานาค
ติ
เจ้าของที่เพิ่นเอารูปปั้นพญานาคมาลงไว้
โอ้ โอ้อืม
ค่ะ
พี่หนิงได้เยอะไหมครับงวดเมื่อกี้
แม่นอยู่ค่ะได้
ก็
ถึง
หลาย
นิด
แสนไหม
ยังไม่ถึงแสน <chuckles> 4-5 หมื่นนี่แหละ
เออ สี่ห้าหมื่นโอ
โอ้ยขนาดไม่ถึงแสน4-5
้
หมื่นนะครับ FC ครับอืม
ยครึ่งแสน
เออครึ่งแสนไปแล้วนะครับเนาะอืม
งวดหน้าจัดแสน
เออ
<chuckles> สาธุค่ะ
งวดถัดไปเอาเป็นล้าน
เออ
<laughs>
งวดหน้าแสนแตก
เออ
<laughs> มันต้องหาทุนก่อนเนาะ
เออ
เนาะ
เออเราได้ทุนเราก็สะสมแล้วก็ซื้อไป
แม่น
ค่
เออ
เรื่อยๆ
ะ
ใช่
เราถูกเราก็ซื้อหนัก
สะสมแล้วก็ขยายแปลงดอกไม้
แม่น
ใช่ค่ะ
ขึ้น อ๋อ
เจ้านายสิเป็นเจดาวเรื่องได้อพี่น้อง
จักหน่อย
โอ้เ
<chuckles>
นี่
ปลี่ยน
มาอุดหนุนหน่อย
ก็สิ
ชื่อใหม่ติ
นะคะ
แม่น
จะได้อุดหนุนดาวเรื่องแล้วพี่น้อง
เออ อืม
<laughs> ค่ะ
แม่นอยู่อืม
พี่หนิงเช่ากี่ไร่คะเนี่ย
2ไร่จ้ะ
อืม
2ไร่ยังปลูกไม่เต็มเลย <chuckles>
โอ้ยังปลูกแค่ประมาณ2งาน2งานหรือ3งานนี่โอ้ไร่กว่าอยู่คุณบ่
ค่ะ
ทางเทิงก็ทันได้ปลูกค่ะ
เออครับ
อันเบี้ยเพิ่นท่านพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ๆที่จริงแล้วเพิ่งลงตรงนี้
ใช่ค่ะ
แค่ประมาณ1งานโอ้1 งานนี่
เมื่อนั้นเบิกทรัพย์ก็มาปลูกซอยอยู่
เก็บทันไหมนี่
ค่ะ
ต้องจ้างคนนะ
<chuckles> ไม่ทันก็จ้าง
จ้างพ่อใหญ่สวัยพี่น้อง
จ้างพ่อนะได้พ่อมาเก็บให้
<laughs> ได้ค่ะ <laughs>
พ่อใหญ่สวัยพ่อใหญ่สวัยออกแดดจะซื้อกันหน้ามืดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
เรื่องสิแม่เพิ่นจ้างแล้วไดบ่คุ้มเพิ่นดอก
ก็มานั่งไง
ฮะ
นั่งชี้แล้วก็บอกว่าให้จัดอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
งวดนี้ก็
บ่
เออ
เป็นอายุก่อนเนาะ
ค่
ค่ะ ดึง
อา
ะ
ลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ยุแล้วก็วันเกิด วันเกิดเนาะ
ค่ะ
43 กับ 22 ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
ดึงลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ให้เจ้หนิงเพิ่นแก้บนซะก่อนป่ะ
อืมอืมโอ
จ้ะ
เพิ่นจัง้สีปู่ย่าอยู่นี่จังสีให้โชคอีก
อาๆๆๆ ก็คงจะมาทำพิธีให้กับย่า
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยว
อืมเพราะว่า
พี่หนิงเฮ็ด
แจ้งไปอีกที
ทำ
อืม
หนึ่ง
วันไหนแจ้งทางช่องหน่อยเด้อจะได้มา
ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวรอให้
อืม
อืม
ปู่กลับจากต่างจังหวัดก่อนนะคะ
อาอืม
ค่ะคือ
จ้ะจะได้ปรึกษาปู่ว่าจะเอาวันไหนดี
อยากมาทายถ้ำตอนพี่หนิง
อืม
จ้ะ
แก้บนน้ำเนาะ
ค่ะ
แม่น ๆ
งวดนี้กะ4322ต่องวดไว้
อืม
เพราะว่าพี่หนิงยังบ่ฝัน
อืม
ถ้าฝันกับฝันคิ้วๆเนาะ
แม่นอีหลี
มาบอกโค้งสุดท้ายสามตัว 356
โอ้ บอกเข้า
ผู้มันดีผู้
ตัดเลนเอา
มันใจดีพี่น้องอยู่นี่
อืม
แม่นค่ะ
ผู้มันใจดีดี
อืมภูมิเพิ่นดีค่ะ
ปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่
ว่าแต่เฮ็ดดีๆพี่น้องเนาะมีเฮาเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยๆเนาะ
เพิ่นก็เลยช่วยเหลือ เพิ่นก็ว่าเออ อืม
ค่ะ
อันนั้นมันต้นหยังคือเป็นตา
ต้นมะม่วงจ้ะ
ติ
จ้ะ
โอ้ คือก่อกิ่งสาขาออกกว้างใหญ่แท้
คิดว่าถ้าเลี้ยงอาจจะเลี้ยงมุมนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่า
เหรอ
อ๋อไหนคะ
เหมือน
อืม มุมต้นมะม่วงนี่นะ
มุมต้นมะม่วงค่ะ
นี่บ่
โอ้โฮ นี่ต้น
ค่ะเพราะ
โอ้พี่
ใหญ่ด้วย
ว่าไปจุดธูปตรงนั้นน่ะจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
ที่ได้อยู่ธูปตรงนั้นใช่ไหม
อืม
อืม ครับ FC ครับ
อืม
น่ะพี่น้อง FC ครับ
เห็นบ่ครับพู้นน่ะ
อยู่ภูมิหมกม่วงนี่เนาะค่ะหญ้าออก
เออเป็น
ค่ะ
หญ้าออกมาทางนี้
งามเนาะเอ๊ รู้สึกว่า
ค่ะมาล่อเบิ่งพี่นิ้งเพิ่นจะเลี้ยงภูมินะคะ
มีความรู้สึกครับ FC ครับนะ
แล้วก็จังคอยมาฟังตัวเลขไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
เพิ่นสิไปจุด ตรงนั้น เป็นปลวกใหญ่ จอมปลวกใหญ่เหรอ
มีจอมปลวกอยู่โคนอยู่จ้ะ
อ๋อ ครับผม จอมปลวกอยู่โคนต้นมะม่วงอยู่เนาะครับเนาะ เอ้า เครียดยังไงพ่อเดี๋ยว
<laughs> นี่พี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขของเจนิงเนาะต้องวัดเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน4322
ซูมให้ FC ดูใกล้ๆหน่อยว่างั้นครับผมปัดโธ่ต้นไม้ใหญ่อีหลีครับ FC
แตกสาขาพี่น้อง
แตกสาขาออกกิ่งสาขาออกไป
แม่นจังหน่อยเพิ่นก็สิต้นดาวเรืองเพิ่นก็สิแตกสาขานั่นนี่แหละครับพี่น้อง
FC ครับบัดนี้
บ่แน่เด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเอาก็ขอขอบคุณเจนิงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีงามๆคร
ครับ
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเจนิงครับตองวดออกมาเป็น43กับ22ครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากงวดที่แล้วผู้มาบอกครับพี่น้อง FC ทุกท่านผู้หมองนี่ เพิ่นเนื่องจากเพิ่นมาเช่าเป็นสถานที่ปลูกต้นดาวเรืองแล้วก็ภูมิที่ใจดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านบอกที่ว่าบ่ได้ออกสื่อ ก็มีอยู่3งวด งวดที่แล้วก็เลยออกสื่อไปช่วงโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งอีหลีครับพี่น้อง FC ทุกท่านแอดบ่ได้มา ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นเข้าครับพี่น้องงวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้เตต่องวดเลย แล้วก็ สิมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางของอยู่นี่เนาะภูมิที่เพิ่นใจดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน4322ครับพี่น้อง FC มักก็ตามไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้งวดวันที่1สิงหากันยาสิงหา2565ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากตอนพี่น้อง FC ครับ หลังจาก วันหวยออก ครับนี่เป็นคลิปแรก ครับฝากตอนพี่น้อง FC ครับมัก ก็ตามบ่มักก็ผ่านพี่น้อง FC ทุกท่านการตัดสินใจขึ้นอยู่ใน FC เนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำในครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของเจนิงครับ